คนวันนี้นะคะจะมาแนะนำโปร Veena Fiber ที่พี่ทานอยู่เป็นประจำนะคะ ตัวนี้ขายดีมากขายมาเป็นปีที่สี่แล้วนะคะ ขายดีอย่างต่อเนื่องเลย หนึ่งกล่องนะคะ มีหกซองนะคะ ราคา สี่ร้อยเก้าสิบ บาท ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะคะ แต่ว่าโปรส่งท้ายปีก็คือซื้อสามแถมสี่นะคะ ในราคา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท อันนี้พี่อยากแนะนำจริงๆนะ สำหรับคนที่มีปัญหาท้องผูกก่อนเลยนะคะ เพราะตัวนี้มันจะชัดเจน ถ้าเราเป็นคนที่ไม่ค่อยทานผัก ไม่ได้ทานไฟเบอร์อย่างเพียงพอนะคะ เพราะฉะนั้นเราไม่สามารถที่จะขับถ่ายได้ทุกวันอยู่แล้ว ซึ่งพี่เองก็เป็นคนที่มีปัญหาแบบนี้อยู่นะคะ เพราะว่าปกติอะ เราไม่ได้กินผักเยอะแยะนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องมีตัวนี้ติดบ้านนะคะ มันก็จะช่วยให้เรารู้สึกว่าสบายท้องมากขึ้น เพราะว่าอย่างบางทีให้ทุกคนลองสังเกตว่าถ้าเราไม่ได้ขับถ่ายทุกวัน แล้วบางทีแบบสองวันสามวัน บางทีบางคนสองวันเริ่มอึดอัดแล้วใช่ไหมคะ แล้วพอยิ่งแบบเขาเข้าสู่วันที่สามเนี่ย มันจะเริ่มไม่ปกติแล้วอะ ท้องมันก็จะบวมนะคะ ยิ่งถ้าเกิดบางคนแบบ สี่ห้า วันนี่คือแบบ มันอันตรายมากนะ เพราะว่าลำไส้เราอะมันก็จะดูดซึมของเสียกลับภายในร่างกาย เพราะฉะนั้นบางคนจะเห็นว่า บางทีลมหายใจเราเริ่มมีกลิ่น บางคนเป็นสิวอุดตัน คือมันแบบ มันมี มันเขาเรียกอะไร ลำไส้มันดูดพิษดูดของสกปรกเข้ามา มันเลยทำให้แบบมันขับออกมาทางผิว อะไรอย่างเงี้ย บางคนจะเป็นแบบเขาเรียกผื่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ บางทีมันเกิดจาก การที่ลำไส้ของเราไม่สะอาด แล้วเราก็มีปัญหาในเรื่องของการขับถ่ายนะคะ การขับถ่ายจริงๆมันเป็นพื้นฐานที่คือถ้าเราสามารถถ่ายทุกวันอ่ะ มันเป็นพื้นฐานที่ดีในเรื่องของสุขภาพแบบทั้งหมดเลยนะ เพราะว่า ถ้าเราขับถ่ายไม่ดีอ่ะ คือปัญหาต่างๆ คือมันจะตามมามากนะคะ พี่ก็หาข้อมูลศึกษาว่าแบบ เฮ้ย เออ คือมันมีโอกาสที่จะเป็นได้หลายโรคเหมือนกันนะคะ ลามปามไปถึงแบบมะเร็งเลยนะ แค่เรามีปัญหาเรื่องการขับถ่ายนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้อยากจะมาแนะนำโปรโมชั่นนะคะ ใครที่ไม่เคยลองทานนะคะ หรือว่าทานตัวไหนแล้วไม่ได้ผล พี่อยากแนะนำ เพราะตัวเนี้ยพี่ทานอยู่นะคะ อ่า มันรสชาติอร่อย มันจะ อ่า ออกหวานๆ เปรี้ยวๆ เบอร์รี่นะคะ แล้วก็ที่สำคัญ มันจะไม่เป็นวุ้นนะคะ มันจะเป็นน้ำละลายง่าย ทานได้เลย ทานก่อนนอนพอตอนเช้านะ เราก็จะแบบโล่งๆ สบายๆ พุงนี่คือแบบถ้าวันนี้นะ เราทานแบบพุงตุยๆมาเลยนะ ตอนเช้านะ ถ้าขับออกปุ๊บ โล่งแบนเรียบสนิทจริงๆนะคะ ที่สำคัญคนที่แบบอยากจะทานเพื่อลดหุ่นลดสัดส่วนก็สามารถทำได้นะคะ เพราะจากปกติเนี่ยเราจะทานเป็นแบบช่วยในเรื่องของการขับถ่าย หรือว่าบางคนเนี่ยจะทานเพื่อแบบดีท็อกซ์ลำไส้ เพราะว่า บางทีปีๆหนึ่งอ่ะเราก็เหมือนปล่อยปละละเลย ปล่อยร่างกายตามยถากรรมใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราควรลองหาโอกาสที่แบบ เออโอเคสัก เอ่อ สองสามเดือนครั้งหนึ่งนะคะ เราดีท็อกซ์ลำไส้ด้วยการทานอย่างต่อเนื่อง เจ็ดวันนะคะ มันก็จะช่วยให้สุขภาพร่างกายเราเนี่ยโอเคขึ้น ลำไส้เรามีความแบบสะอาด เหมือนถูกแบบ อ่า เหมือนท่อที่มันอุดตันอยู่อ่ะ มันก็ถูกซ้อๆออกไปนะคะ ทางเดินอาหารอะไรพวกนี้มันก็จะแบบสะดวก แล้วเวลาที่คุณทานอาหารเสริมอ่ะ มันก็จะดูดซึมได้ดีขึ้น มันก็จะมันมีผลเหมือนกันนะ เพราะบางคนแบบไม่ทานนู่นนี่เขาว่าดีไม่เห็นเห็นผลเลย บางทีแบบมันเกิดจากลำไส้เราที่มันไม่ได้แบบสะอาดนะคะ และสำหรับคนที่จะทานเพื่อลดน้ำหนักเนี่ย ก็พี่ก็แนะนำจริงๆนะ คืออย่างน้อยๆเลยนะ ถ้าคุณไม่คุมอาหารไม่ออกกำลังกาย มันก็ยังควบคุมน้ำหนักคุณได้ดีขึ้น คือไม่ให้มันเพลไม่ให้มันเพิ่มขึ้นว่างั้นเถอะ แต่ถ้าคุณแบบคุมอาหารด้วยออกกำลังกายด้วยนะคะ หุ่นเรามันจะแบบลีนเร็วมาก แล้วคือมันลดสัดส่วนได้จริง อย่างน้อยๆพุงคือแบบแบนราบใส่เสื้อผ้าสวยนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ถือว่ามาบอกโปรกันเนาะ มันจะหมดวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมนี้นะคะ สามแถมสี่ ในราคา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท จัดส่งฟรีทั่วประเทศนะคะ แล้วก็มีบริการปลายทางด้วยนะคะ เดี๋ยวพี่จะให้รายละเอียดเพิ่มเติมไว้ที่ข้อมูลใต้คลิปนะคะ ก็ลองดูแล้วสนใจแล้วก็ทักมาสอบถามกันได้นะคะ ว่าอยากจะทานแบบไหน ทานเพื่อสุขภาพ ทานเพื่อแก้ท้องผูก หรือว่าทานเพื่อลดน้ำหนัก หรือเพื่อดีท็อกซ์นะคะ แนะนำจริงๆค่ะ